โอ้โหมวยกล้วยทอด โอเนไกชิมัส โอเตไกชิมัส โอเนไกชิมัสโอ้อ้าวกูยังไม่ตายยังไม่ตายผมยังคงหายใจผมยังคงหายใจอยู่โอเนไกชิมัส วู้ฮู้ไม่ตายใส่ skin แล้วทรงพลัง สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่ม skin Ryoma อุลตร้าแมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าผมเนี่ยจะเสียหายเท่าไหร่นะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ครับ ไม่ต้องแจ้งเตือนอีกเพราะฉันรวยมาก โอเคโอเคโอเคไปลุยฮะผมเตรียมมา 6,000 คูปองครับ จะเหลือเท่าไหร่ฮะ critical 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 แอบเค็มๆอยู่แต่ว่าผมก็ว่าได้อยู่นะครับ มันจะมีของรางวัลให้นะครับเช่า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 หมดเลย อุ้ยเจ็บอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะไม่ใช่ไม่เจ็บนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะฮะรู้สึกเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ ตีดิตีตรงกลางอ่ะตรงกลางอุ้ยเฮ้ยแม่งยากนะบอกก่อนดูดิดูสายฟ้าไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆเลย Limited Release สูตรอุลตร้าแมนปลดล็อกอ๋อคือถ้าโจมตีต่อเนื่องปุ๊บมันจะปลดล็อก skin แล้วโอเคได้ฮะสวยฮะเรียบร้อย โดนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม 3,000 กว่าคูปองถือว่าไม่เค็มนะครับถือว่าไม่เค็ม ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไม่เค็มครับจัดว่าสวยอยู่นะครับจัดว่าสวยอยู่โดนไป 3,000 กว่าคูปองเนาะ มาตัวหนึ่ง thank you ไม่รู้มันพูดอะไรเหมือนกันฟังไม่ออก ไอรอนแมนชัดๆโอเค ไปฮะลุยฮะไหวล่ะอีกทีมมึงอย่าหยิบเร็วมะขอร้องลูกเพจถ้ามึงดักกูนะ
ซีจาเจ
ถ้ามึงดักกูอะมึงอย่าแบน Ryoma ครับไหวล่ะนะครับอย่าแบน Ryoma แค่นั้นพอนะครับอย่าเลือก Ryoma ด้วยจะเล่นนะครับจะเล่น Ryoma แค่นั้นแหละ ลุ้น ลุ้น มาแล้วจ้า ก็พรุ่งนี้ใครอยากให้ผมเล่น ID ให้นะครับคุณมี Ryoma ร่างนี้นะครับขอเป็น rank Commander นะครับส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเล่นให้นะครับขอเป็นมี skin Ryoma นะครับมี skin Ryoma หล่อเท่ skin Ryoma มาแล้วเหรอครับมาแล้วสิครับ Ryoma อุลตร้าแมนไม่มีเซเว่นเลยนะเป็นอุลตร้าแมนดิบๆเลย ขออ่อนๆนะอีกทีมอ่ะจะทำคลิป <laughs> แบบอ่อนๆนะอีกทีแบบโดนตบง่ายๆแบบด้วยลำแสงแห่ง Ryoma อะไรเงี้ยนะครับได้โปรด <laughs> ไปลุย skin มึงรวยนักเหรอ รวยนักเหรอไปลุย ทำไมตัวเล็กจังวะ ตัวเล็กกว่าที่คิดเอ้ยบินได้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 ทุกคนบินได้ มันบินได้ครับ ตีอ้าวดีครับพี่สวัสดีครับผมอะจิ้วอ้าวไม่เหมือนที่คิดไว้ skin ว้ามีเอฟเฟกต์ครับผมฮัชชาหล่อเท่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีงับ ขอเบาๆนะลูก อ๋อมันไม่ลอยตลอดเวลาว่ะ มันไม่ลอยตลอดเวลาว่ะคิดว่าจะลอยตลอดเวลาสิ อย่า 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 โอ้กลายเป็นอีกตัว ตัวอะไรเนี่ย ตัวไรดิ ไม่ใช่ Ryoma แล้วนะครับ มันคืออุลตร้าแมนครับผม โอ้จ้าโอ้หล่อเท่ดี หล่อเท่ดี เอ้ยเป็นไง Ryoma ปกติตีปลายดาบครับ อันนี้ยิงเลเซอร์ฮะ โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าเปลี่ยนทุกความเป็นไปได้ครับ จิ้วนี่ต่อยหมัดเลเซอร์หมัดเลเซอร์ โอ้หล่อเท่หล่อเท่อยู่นะ อุจ้าอาจ้าอ้าวแล้ว mage ไม่มาเอาตังค์ขอโทษ ขอโทษตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่กระจึบกระจึบ ผมไม่ค่อยชินว่ะ ยังไม่ค่อยชินกับความที่มันเป็นแบบเนี้ย ยังไม่ค่อยชินกับความที่มันเป็นแบบ Ryoma แบบเนี้ยจริงๆแต่ก็เท่ดีนะดู ulti ดีกว่า โอ้เท่สัตว์ laser beam อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยปล่อย beam ด้วยหล่อเท่เกิน ผมชอบลำแสง beam นะโอเนไก จุ๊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 เอ้าลำแสงกูหายไปไหนอะเมื่อกี้มีลำแสงอยู่เลยเฮ้ย GM ลำแสงบัก ลำแสงบักครับ
ยากเล่นเลยครับ
เมื่อกี้ยังมีลำแสงอยู่เลย ไปฟาร์มเอ้า เอ้าแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมปะที่เป็นสีส้มอะ ทุกคนเห็นสีส้มเหมือนผมไหมครับ แล้วมันหายไปไหนครับสีส้มเนี่ย สีส้มมันหายไปไหนครับทุกคนอุ้ย ใจเย็นนะเพื่อน ลองไว้ก่อนชุบนี่ด้วยพลังแห่งอุลตร้าแมนหล่อเท่ไปฟาร์มต่อฮะ โอ้กลับมาแล้วอยู่ๆก็กลับมาอยู่ๆก็หายไปโอ้โหทำเป็นคนหลายใจไม่ได้เกี่ยวอะไรวะเนี่ยทำไมมันคล้องจองกันดีจัง <coughs> แต่ละชื่อไม่ ฮึบฮึบฮึบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันคืออะไรอะทำไมอยู่ๆมันก็มาเป็นสีส้มแล้วอยู่ๆมันก็ไม่มา mechanic ของมันคืออะไร ผมต้องรู้ให้ได้ mechanic ของมันคืออะไรอยู่ๆก็ส้มอยู่ๆก็ไม่ส้มคืออะไรอะถ้าแทงคนแล้วจะส้มเหรอ ถ้าแทงคนแล้วจะส้มแทง creep แล้วจะเป็นสีปกติเหรอครับ หรือยังไง อะไรยังไง โอ้อวด skin กันยังอีขี้อวดไอพวกขี้อวด ไอพวกขี้อวดอู้เฮ้ยได้ โอ้โหโอ้สวยเรียบร้อยโดนจับไปแล้วฮะ ยังไงก็ตายเพราะว่าเพื่อน <coughs> อ้าวจิ้มผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนเลยจิ้มผิดเนี่ยระวังระวังวิ่งไปตรงนั้นระวัง โอ้โห skin อย่างสวยแต่ละคน คือไม่ชิน skin ไม่ชิน skin อย่างกับกูไปรบกับศึกกาแล็กซี่อะไรสักอย่างอยู่เนี่ยตูเลนกับ Ryoma เนี่ยอยู่นอกอวกาศไปแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ย เอ้าอยู่ๆก็ติดต้องโดนฮีโร่ปะวะ ต้องโดนฮีโร่ปะวะเนี่ยกระโดดมากระโดดมากระโดดมา เอ้าโดน <laughs> มันใช้ยังไง มันใช้ยังไงวะทุกคนให้มันเป็นสีส้มอะ ผมแค่อยากให้มันเป็นสีส้มตลอดไปไม่ได้เหรอครับแบบเนี้ย แบบเนี้ยอันติแล้วแบบจึ๊ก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 เป็นสีส้มตลอดเวลาไม่ได้เหรอ ผมขอมากไปตรงไหน เมื่อไหร่จะมีใครสักคนที่เป็นของเรา โอ้ชาอะจูโอ้โหหลบแบบดิจิตอลไปฟาร์มต่อฮะใครจะมาสู้หมดเราเป็นอุลตร้าแมนร่างหล่อเท่เฮ้ยโดนเวทบัฟป่ะ โดนนั่นน่ะ โอ้ยโดดติดโอ้โห ไม่ชินกับร่างใหม่ โดดติดเฉยเลยอะไรวะเนี่ยพี่ได้คิวหรือเปล่านี่ไง3ตัวเลยได้คิวอย่างหล่อเท่ครับบอกไม่ได้คิวอีก มันไม่ยอมมาเล่นกับผมเลยอ่ะผมขอโชว์แบบ damage แรงๆของ Ryoma skin นี้หน่อยไม่ได้เหรอ ไม่มาเล่นกันเลย งอนแล้วนะ งอนแล้วละถ้าไม่มาอีกนี่จะไปหาแล้วนะจะไปหาถึงที่แล้วนะคิดถึงไม่ไหวแล้ว แต่ก็ตีลังกาเท่ดิตีลังกาตีลังกาแทงตีลังกาตีลังกาแทง
หลอดพลังงานครับไม่เกี่ยวครับเมื่อกี้ก็ลองหลอดพลังงานเต็มแล้วลองแทงดูแล้วก็ไม่ติดบทจะติดก็ติดเอาง่ายๆบทจะติดก็ติดครับบทจะไม่ติดก็ไม่ติดหรือต้องเลือดเต็มวะถึงจะใช้ได้ไม่รู้เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ตอนเลือดขึ้นตอนนั้นผมก็เลือดน้อยนะแต่ว่าก็ใช้ไม่ติด เนี่ยบางทีแม่งก็ไม่ติดอะไรครับเนี่ย
ไปเอาเลนล่างแล้วไม่ไหวแล้วรังแกเพื่อนเกิน ตึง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 ผมยังไม่ชินกับ skin ใหม่ <coughs> ยังไม่ชินกับ skin ใหม่ มันดูแบบอารมณ์คล้ายๆกับ ไอ เขาเรียกว่าอะไรฟอร์เรนอุลตร้าแมนแหละนะครับอารมณ์คล้ายๆกัน วู้ฮู้หลบแบบดิจิตอลน่าได้บนอยู่นะ สวยฮะ มันน่าจะต้องเลื่อนรถว่ะเลื่อนรถแล้วใช้ skill แล้วมันดูดเลือดขึ้นมาปะวะ ก็ไม่ใช่อีก สรุปมึงต้องการยังไง สรุปเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะรักหรือเธอจะร้ายเอายังไงตอบมาสิ สรุปมันยังไงเนี่ย30 วิขึ้น1ทีอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ ก็เบาๆนี่ damage อะไม่เห็นจะแรงเลย งั้นๆน่ะเนาะ Ryoma งั้นๆแหละทุกคนใส่ skin แล้วทรงพลังจิ้วโอเคหล่อเท่อยู่
damage แรงหล่อเท่อยู่ตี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 กิ้งกิ้งตีตีไปตามต่อครับตุ๊บตุ๊บดูเลือดแรงจริงๆแรงจริง skill 2 skill 1แล้ว ulti ใช่เหรอ skill 2 skill 1แล้ว ulti แล้วติดอ่ะเออเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ปปดปปด เรียกนี่อะไรสักอย่างหล่อเท่จริงเชียว เออ skill 2 skill 1แล้ว ulti ปะวะ เอ้า โทษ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 หลงประเด็นหลงทิศหลงเปลี่ยนทิศฮะ หลงทิศเฉยแทงไปข้างหลังเฉยคิดว่าใช้ skill 1อยู่เหวอจัด โอ้ยได้ทำไมมันดูแบบมันดูเป็น skin ที่
เขินจังวะ ดูแบบเขินๆอายๆแล้วเนี่ย skin เนี่ย โอนิไกชิมัส ถอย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  เฮ้ยแบทอยู่นี่แบทแมวอยู่นี่แบทแมวอยู่นี่สวยแทงให้ยับครับอุจ้าลันล่าโอ้ความมืดมิด โดนล็อกไปดิ กึกเอาไม่โดนเฉย อ๋อจ้าเจอกูแทงไปข้างหลังทำไมเนี่ย อะไรวะเนี่ย แล้วแทงไปข้างหลังทำไมครับเนี่ยพี่อ้าว กลับมาทำไมเราไม่ได้รักเธอแล้วเธอจะกลับมาทำไมตอนนี้ ไปตีโจ๊ะโอ้โห จะโชว์ skin เหรอ skin ผมใหม่กว่าแปลว่าผมโหดกว่า
ต้องคอมโบสกิลครับ
ต้อง combo skill ครับอ๋อเป็น combo นี่เองนะฮะ นี่ใช้ skill ครบแล้วจุ๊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 ไม่ได้ว่ะ ต้อง combo skill ใช่ไหม เดี๋ยว combo skill แต่ skill ผมมันแรงนะ จุ๊จุ๊จุ๊ ไม่ติด ไม่ติด สรุปเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะรักหรือเธอจะร้ายเนี่ยฮึไม่ติดมึงใช้ skill ให้โดนหน่อยเถอะโอ้เร็วมาทุเรศจริงๆอัตราชนะ 80% ของกูเนี่ยดูทุเรศมากเลยพอเล่น skin ใหม่แต่มันก็เท่ดีนะครับทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะฮะไปลองซื้อไปลองเล่นกันได้นะ skin นี้หล่อเท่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 ฮะ จะลองแม่งทุกอย่าง 2-1 ulti ใช่ไหม
เลือดเต็มถึงจะ
2-1 ยังไม่ทัน ulti เลยบักกันนะ อ๋อ ulti ไม่โดน โอ้ระหว่างที่เพื่อนเขาสู้อย่างห้าวหาญครับ ไอหัวหน้าทีมมันกำลังลอง ulti อยู่ ulti ยังไงให้ติดสีส้มนะ เอ้าบวกไปบวกมาแพ้ไฟเหรอ โอ้แพ้ไฟเฉยอะไรเนี่ย เอ้ยมวยมวยมวยงั้นไม่ได้มวยโอ้โหมวยกล้วยทอด โอเนไกชิมัส โอ้โห โอเนไกชิมัส มันแปลว่าอะไรโอเนไกชิมัสเด็กกูยังไม่รู้เลยแต่มันพูด <laughs> โอเคสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ว้า ไม่ได้อยู่นะผมว่ามันก็ดูหล่อเท่ดีนะ โอเนไกชิมัส โอเนไกชิมัส โอ้อ้าวกูยังไม่ตายยังไม่ตายผมยังคงหายใจผมยังคงหายใจอยู่โอเนไกชิมัสวู้ฮู้ไม่ตายใส่ skin แล้วทรงพลัง เป็นไงหล่อเท่มันแปลว่าอะไรวะทุกคนโอเนไกชิมัส <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันมันดูเท่ดีนะเวลาพูดดูแบบหล่อเท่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 โอ้ damage ไปกลับบ้านเท่ดีว่ะทุกคนหล่อเท่กันสุดไปฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนใช้ skill 2โดนครับแล้วใช้ ulti ใช่ใช้ skill 2ให้โดนแล้วใช้ ulti เว้ยทุกคนใช้ skill 2ให้โดนแล้วใช้ ulti ครับมันจะติด skill โอเนไกชิมัสนี่โคตรเท่ เดี๋ยวเปลี่ยนไอเทมก่อนนะเปลี่ยนไอเทมก่อนไม่ไหวแล้วจะตายห่าแล้วครับ ป้อมตี 10,000ดีครับทุกคนใช้ skill 2แล้ว skill ulti ครับผม2 ulti จานใช่ใช่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ในที่สุดกูก็ใช้ได้ที skill โอเนไกชิมัส เอ้า ยังไงวะอ๋อแทงสับประหลาดกิ๊กกี้แล้วไม่ติดว่างั้นเถอะ โอเคไป ลุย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 สวัสดีคนดูทุกคนนะฮะใครเข้ามาทักทายกันได้ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับโอเนไกชิมัส ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเท่ยังชอบเลยว่ะเฮ้ย โจ๊ะเรียบร้อยโดนต่อยหมัดเลเซอร์ ชักกะเยอร์ไหมจ๊ะ หมัดอะไรวะเนี่ยเลเซอร์ชักกะเยอร์ไหมจ๊ะผมสติไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ โอนิไกชิมัส เอ้า ใช้ <laughs> skill ulti มึงหมดปะเนี่ย ulti มึงหมดปะเนี่ยเพื่อน เรียบร้อยไป ตีฮะขึ้นบ้านโอนิไกชิมัส โอนิไกชิมัส แปลว่าอะไรไม่รู้ มาดิมาดิ เอ้าจิ้มผิดไม่เป็นไรฮะโอ้โหเท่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  very good เดี๋ยว warp ไปดู warp ไปดู ท่า warp โคตรเท่ บอกเขาก่อนบอกเขาก่อนท่า warp โคตรเท่แบกตัวเดียวอะไรไม่ได้แบกทีมก็ช่วยกันเล่น 16-05 แบกที่ไหนไม่มี สวัสดีคนดูทุกคนครับใครเพิ่งเข้ามาดูขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับดู skill เหมือนมันไกลขึ้นมันก็ปกติแหละหมุน2แล้ว ulti ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับใครเพิ่งเข้ามาดูขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับประมาณนี้นะสำหรับ skin ของ Ryoma แสนหล่อเท่นะครับใครชอบก็ไปอุดหนุนไปซื้อด้วยกันได้นะครับทุกคนแปลว่ารบกวนด้วยนะครับอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองโอติไกชิมัดเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ โดนไปเท่าไหร่จานประมาณ 3,000 คูปวยครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่ปิดคลิปให้ตัวเองด้วยนะฮะ